ระแหน่ไปทำลาบกันจ้า ไม่ใช่สะระแหน่บ้านเราหรอกจ้ะ มันเป็นสะระแหน่ของบ้านเขานะจ๊ะ มันจะออกฉุนๆ ไม่หอมเหมือนบ้านเราหรอก ฉุนมาก แต่มันก็พอประทังช่วยได้เนาะจ้ะ นี่ แตกงามสวยเลยจ้ะ ไปทำลาบเนาะจ้ะ หอมก็เด็ดไปเรื่อยๆ มันเป็นหอมต้นใหญ่เนาะจ้ะ หอมใหญ่ มันก็แตกขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เด็ดเรื่อยๆ เนาะจ้ะ ใช้ไม่เยอะหรอกเนี่ยนะ กำลังแตกขึ้นมาอีก นี่ ใส่พอให้หอมๆ เนาะ ใส่ลาบพอให้หอมๆ มีผักแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะจ๊ะ นี่ ถ้าเด็ดไปเรื่อยๆ เขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆ เนี่ย นี่ก็รอยแตก รอยเด็ดออกมา เขาก็จะแตกมาเรื่อยๆ นี่จ้ะ แตก ปลูกง่ายจ้ะ สะระแหน่บ้านเขานะ โอเคจ้า ไปทำลาบกัน